ก็อย่างที่ใครหลายๆคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าสงครามรัสเซียยูเครนคือสงครามสมัยใหม่และเป็นสงครามที่เรียกได้เลยว่าเป็นการเจอกันระหว่างชาติมหาอำนาจเลยก็ว่าได้แม้ยูเครนจะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีทางการรบที่ดูดีมากนักแต่การช่วยเหลือของนานาชาติเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าดูดีเกินกว่าหลายๆประเทศทำสงครามเลยด้วยซ้ำไปสำหรับการสนับสนุนของชาติตะวันตกดังนั้น อี พี นี้เพื่อให้เหมาะกับสงครามสมัยใหม่ที่ขึ้นชื่อว่ามีการใช้อากาศยานไร้คนขับมาห้ำหั่นกันมากที่สุดแล้วอีกครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ ห้า อากาศยานไร้คนขับตัวฉกาจในสงครามรัสเซียยูเครน อันดับที่ห้ามาประเดิมกันที่โดรนน้องใหม่ลำนี้เลยอย่างอูคุมเจ็ตก็สำหรับโดรนตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นโดรนเปิดศักราชใหม่ของยูเครนเลยก็ว่าได้นะที่เพิ่งถูกพัฒนาการขึ้นมาภายในกองทัพใหม่ๆเลยในช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม และก็ประเดิมเป็นข่าวโด่งดังเมื่อยูเครนเองส่งมันเข้าไปโจมตีกรุงมอสโกในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมซึ่งการโจมตีในครั้งนั้นเนี่ยถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นการโจมตีของยูเครนใจกลางเมืองหลวงของประเทศรัสเซียได้เป็นครั้งแรกโดยในช่วงระยะเวลาการโจมตีนั้นสื่อที่เป็นทางการของรัสเซียระบุว่าโดรนค่อยๆทยอยเข้ามาโจมตีตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มในขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียก็ส่งเสียงดังแจ้งเตือนภัยไปอย่างสนั่นเมืองและยิงขีปนาวุธสกัดกั้นโดรนในหลายๆจุดซึ่งการโจมตีในครั้งนั้นแม้จะมีความเสียหายเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าสร้างความตกใจให้กับรัสเซียได้เลยที่โดรนอุคุมเจ็ตสามารถเจาะทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายๆตัวของรัสเซียเข้ามาได้และย้ำแค้นอีกครั้งเมื่อในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์โดรนอุคุมเจ็ตมากกว่า สามสิบ ลำบินจากยูเครนเป็นระยะทางกว่า สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรเข้ามาใจกลางเมืองหลวงกรุงมอสโกอีกครั้งและก็เหมือนเช่นเคยการมาของโดรนหลายๆตัวในครั้งนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสกัดกั้นได้ช้ามากๆและมันก็เข้ามาโจมตีเขตชานเมืองของรัสเซียจนได้ทำให้มีบางส่วนของตัวตึกสูงของรัสเซียได้รับความเสียหายแล้วก็มีการพบรายงานว่ายูเครนยังมีการส่งโดรนลำดังกล่าวนี้พุ่งชนคลังน้ำมันในเขตชายแดนรัสเซียยูเครนอยู่บ่อยครั้งหรือฐานทัพรัสเซียในเซวัสโตพอลซึ่งพิษสงของมันนั้นนะครับผมถือว่าร้ายแรงเอาเรื่องเหมือนกันเพราะมันสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกระเบิดได้สูงสุดกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมซึ่งตามคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่โดยยูเครนมีหลายครั้งมากๆนะที่ยูเครนจะติดหัวรบ อาร์ พี จี ให้กับโดรนลำนี้มากถึง หก ลูกในการบินเพียงแค่ครั้งเดียวหรือเป็นกระสุนปืนโคกขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตรก็ได้สูงสุดด้วยกันถึง สี่ ลูกนี่ถือว่าจะทำให้พลังการทำลายล้างแรงระเบิดของมันนั้นมีอานุภาพสูงอย่างมากๆและศักยภาพในการทำงานของมันต่อการบินหนึ่งครั้งนะครับผมสามารถบินไปได้ไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตรแน่นอนระยะทางนี้จากยูเครนถึงเมืองหลวงมอสโกไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ อันดับที่สี่ผ่านไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Switchblade ใช้งานโดยกองทัพยูเครนถูกส่งมาให้โดยตรงภายใต้การให้ความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งสำหรับ Switchblade ในเวลาปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าในตอนเริ่มให้ความช่วยเหลือส่วนตัว ก็ยังมองว่า Switchblade น่าจะเปลี่ยนฉากหน้าในสงครามได้ดีเลยแต่ทำไปทำมาผ่านมาสองปี Switchblade ก็ยังคงโจมตีเป้าหมายได้เพียงแค่ในเรื่องของการซุ่มโจมตีรถบรรทุกโจมตีแนวป้องกันของรัสเซียตำแหน่งจุดซ่อนตัวของบรรดาทหารราบในสนามเพาะก็เท่านั้นเองนะแต่ก็จะมีดังๆหน่อยคือคลิปวิดีโอที่ยูเครนระบุว่ามันประสบความสำเร็จในการใช้ทำลายระบบยิงจรวดและระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย ของรัสเซียแต่ก็ไม่ได้เยอะ และก็มีข่าวเรียกได้เลยว่าน้อยพอสมควรแม้จะมีการรายงานว่ามีการส่ง Switchblade ไปให้ยูเครนใช้งานเกือบ หนึ่งพัน ชุดแล้วก็ตาม แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมด้วยขนาดของมันแค่ สิบห้า กิโลกรัมในรุ่นสูงสุด หกร้อย เลยเชื่อว่าหากจะให้มันเข้าไปพุ่งโจมตีพวกรถหุ้มเกราะรถถังหรือรถอะไรก็ตามที่มีเกราะหนาๆมันน่าจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรหรอกนะด้วยความที่ขนาดของมันเล็กมากๆนั่นเองแต่ยังไงก็ตามมันก็มีข้อดีคือในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายรวดเร็วพกพาได้สะดวกก็เท่านั้นนะ อันดับที่สาม Lancet หรือในชื่อไอเทม ห้าสิบสอง ของกองทัพรัสเซีย ซึ่งตามการประเมินของกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุว่า ยู เอ วี ตัวนี้นั้นของรัสเซีย ถือเป็นหนึ่งใน ยู เอ วี ติดหัวรบระเบิดที่มีความอันตรายสูงที่สุด และให้ความสำเร็จสูงกว่า ยู เอ วี ทั้งหมดในรัสเซีย และยูเครนมีแนวโน้มที่จะไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีของโดรนลำดังกล่าวนี้ได้ มันผ่านประวัติอันโชกโชนมาแล้วในการถูกส่งเข้าไปทำลายระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สามร้อย ของยูเครนตัวท็อปสุด ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศบัค เอ็ม รถถัง ที หกสิบสี่ ลีโอพาร์ด สอง รุ่น เอ หก กองพันปืนใหญ่ยูเครน เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสหรัฐ หรือ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า และที่น่าเจ็บใจมากที่สุดนั่นก็คือการเข้าไปทำลายปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าของฝรั่งเศส และมีการรายงานหลายครั้งว่ารัสเซียนั้นใช้มันผสมลงกับโดรนซาฮีน หนึ่งสามหก ตัวท็อปของอิหร่าน ในการบุกโจมตีสถานที่สำคัญในประเทศยูเครน และเคยทำลายของใหญ่ๆของยูเครนได้แล้วอย่างเช่นเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า และเครื่องบินโจมตีซู ยี่สิบห้า ที่สนามบินโดเฮนเซโว โดยจากข้อมูลของกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าโดรนแลนเซตของพวกเขาจากการประเมินมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ปีล่าสุด มันเข้าไปโจมตีอาวุธของยูเครนไปได้แล้วมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้งในจำนวนนี้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลายแบบไม่เหลือ และอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้รับความเสียหาย ส่วนจำนวนที่เหลือที่ไม่ได้มีการระบุนั้นนะครับผมมันถูกสกัดกั้นหรือแปลเป็นไทยได้ง่ายๆ คือการโจมตีล้มเหลว โดยในจำนวนการทำลายดังกล่าวประกอบไปด้วยปืนในอัตราจรมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า กระบอก ปืนครก สองร้อยเจ็ดสิบสอง กระบอก เครื่องยิงจรวด สามสิบสี่ ระบบ รถถัง หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน เรือ สิบ ลำ และเครื่องยิงขีปนาวุธและระบบเรดาร์อีกจำนวนหนึ่งนี่ ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัสเซียในการทำลายยูเครนที่ดีมากที่สุดอีกอาวุธชิ้นหนึ่งเลยนะ อันดับที่สอง โดรนพิฆาตไบรัตต้า ที บี สอง มีการใช้งานอยู่ในกองทัพยูเครนแน่นอนเลยว่าอากาศยานไร้คนขับตอนนี้โด่งดังมากๆตั้งแต่ก่อนสงครามรัสเซียยูเครนยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำกับการใช้งานในสงครามนากาโนคาราบากและบูมอย่างมากๆเมื่อยูเครนนำมันมาใช้โจมตียานเกราะต่อสู้แนวหน้าของรัสเซียได้เป็นจำนวนมากถล่มคลังเก็บกระสุนอะไรต่างๆของยูเครนใช้โดรนตัวนี้ในการโจมตีช่องโหว่ของรัสเซียแต่ในเวลาปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจากจำนวนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลำในช่วงเริ่มต้นที่ยูเครนมีการใช้งานอยู่ที่ซื้อเข้าไปจากประเทศตุรกีใช้ได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับผมปรากฏว่าโดรนไบรัตต้า ที บี สอง ก็ถูกสอยร่วงจนหมดคลังเลยนะนักวิเคราะห์ตะวันตกประเมินว่าด้วยความที่โดรนไบรัตต้าเองทำความเร็วได้ช้าและบินอยู่ในระดับการบินที่ไม่ได้สูงมากนักเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเหนือพื้นดินทำให้ไม่ว่าจะเป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ระบบป้องกันภัยระยะสั้นๆก็สามารถโจมตีมันได้แล้วแม้จะมีข้อดีในเรื่องของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ไปได้ไกลกว่าสามร้อยกิโลเมตรบรรจุน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมและมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะกำหนดเป้าหมายแบบสี่ทิศทางแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดในสงครามเมื่อต้องเจอกับรัสเซียไปได้และในเวลาปัจจุบันนี้ยูเครนก็ยังไม่ได้มีการไปซื้อมาเพิ่มเติมนับตั้งแต่นั้นมา และอันดับที่หนึ่งของเราถือว่ามาแรงเหลือเกินในชั่วโมงนี้กับซาฮีนหนึ่งสามหกก็เรียกเลยว่านี่เป็นโดรนตัวดังไปแล้วนะที่ส่วนตัวก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามันจะขึ้นมาติดท็อปอากาศยานไร้คนขับที่อันตรายที่สุดได้และยิ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีต้นกำเนิดมาจากอิหร่านด้วยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่หายากมากๆและแน่นอนสงครามในครั้งนี้ประเทศที่ใช้งานอยู่นั่นคือประเทศรัสเซียใช้เข้ามาถล่มเมืองหน้าด่านถล่มกองพันปืนใหญ่ถล่มกรุงเคียฟเป็นว่าเล่นเลยและชื่อเสียงยิ่งกระฉ่อนโด่งดังไปไกลมากยิ่งขึ้นเมื่อกลุ่มนักรบก่อการร้ายต่างๆในตะวันออกกลางหรือที่เรารู้จักกันในฝั่งของประเทศเยเมนอย่างกลุ่มฮูตีใช้โดรนตัวนี้เป็นอาวุธหลักในการโจมตีเรือสินค้าและเรือพาณิชย์เหมือนกันเรียกได้เลยว่ามันเป็น ยู เอ วี ที่เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าตกตะลึงมากๆและในเวลานี้เองด้วยความที่ศักยภาพของมันมีเหลือล้นนะครับผมมันสามารถออกปฏิบัติการไปได้ไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตรโคตรจะโหดทำความเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอๆกับความเร็วของเฮลิคอปเตอร์โจมตีในโลกนี้นะมาพร้อมกับหัวรบระเบิดที่บรรจุได้สูงสุดกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมอีกด้วยตัวเลขนี้ต้องบอกเลยว่าเพียงพอมากๆสำหรับการทำลายล้างโครงสร้างพื้นฐานหรือรถหุ้มเกราะบางคันที่เกราะไม่ได้หนามากนักซึ่งตามการรายงานการวิเคราะห์ข้อมูลของทางสหรัฐและสหราชอาณาจักรเชื่อว่าในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง อิหร่านจะส่ง ยู เอ วี ซาฮีนหนึ่งสามหกเข้ามาให้รัสเซียมากกว่า สี่ร้อย ลำและปัจจุบันด้วยศักยภาพการใช้งานรัสเซียยังมีการตั้งโรงงานผลิตขึ้นทั้งภายในประเทศและประเทศเบลารุสจากหน่วยข่าวกรองของยูเครนระบุว่ารัสเซียนั้นมีการให้เงินมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในการสั่งซื้อ ยู เอ วี ซาฮีนหนึ่งสามหก เพิ่มเติมอีกจำนวนกว่า หกพัน ลำแล้วนะครับผมสำหรับนำมันเข้ามาทำสงครามกับยูเครนโดยเฉพาะเลยนะ